กุมภาพันธ์เป็นเดือนที่อบอวลไปด้วยความสุขของการแสดงความรัก ความห่วงใยถึงคนที่เราปรารถนาดีและอยากให้มีความสุข เป็นที่รู้กันทั่วโลกว่าวันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์ และวันนี้ยังมีคิวปิดหรือกามเทพ ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุด คิวปิดเป็นบุตรของวีนัสและมาร์ส แต่ชาวกรีกจะเรียกคิวปิดว่าอีออส ภาพของคิวปิดที่มนุษย์โลกปัจจุบันรู้จัก ก็คือภาพของเด็กน้อยที่ถือคันธนูและลูกศร มีหน้าที่ยิงศรรักปักใจคน ปัจจุบันคิวปิดและธนูของเขากลายมาเป็นเครื่องหมายแห่งความรักที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด ภาพจำของคิวปิดคือการยิงลูกศรรักระหว่างหัวใจสองดวงให้รักกัน ที่เรียกกันว่าศรรักคิวปิด และคลิปนี้เสียงปักษาเราจึงอยากมาเล่าสู่กันฟัง ถึงประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันแห่งความรักกันครับ ประวัติวันวาเลนไทน์ เทศกาลวาเลนไทน์เริ่มขึ้นตั้งแต่ยุคจักรพรรดิโรมันเรืองอำนาจ ในยุคนั้นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปีจะถูกจัดให้เป็นวันหยุด เพื่อที่จะเป็นเกียรติแก่เทพเจ้าจูโน่ ผู้เป็นจักรพรรดินีแห่งเทพเจ้าโรมัน นอกจากนี้แล้วพระองค์ยังทรงเป็นเทพเจ้าแห่งอิสตรีเพศและการแต่งงาน และวันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นวันเริ่มต้นเทศกาลเฉลิมฉลองแห่งลูเพอร์คาเลีย การดำรงชีวิตของหนุ่มสาวจะถูกตัดขาดออกจากกันอย่างสิ้นเชิง ในรัชสมัยของจักรพรรดิคลอดิอัสที่ 2 แห่งกรุงโรม พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีใจคอดุร้ายและนิยมการทำสงครามนองเลือด ได้ทรงตระหนักเห็นว่าชายหนุ่มส่วนมากไม่ประสงค์จะเข้าร่วมในกองทัพ เนื่องจากไม่อยากจากคู่รักและครอบครัว จึงมีพระราชโองการสั่งห้ามมิให้มีการจัดพิธีหมั้นและแต่งงานในโรมโดยเด็ดขาด นั่นจึงทำให้ประชาชนทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่ง และในขณะนั้นมีนักบุญรูปหนึ่งที่มีนามว่าเซนต์วาเลนไทน์หรือวาเลนตินัสได้ร่วมมือกับเซนต์มาริอัสจัดพิธีแต่งงานให้กับชาวคริสต์หลายคู่ และด้วยความปรารถนาดีนี้เอง จึงทำให้วาเลนไทน์ถูกจับ ในขณะนั้นเขาก็ยังคงส่งคำอวยพรของเขาเองในขณะที่เขาเป็นนักโทษ เชื่อกันว่าวาเลนไทน์ได้ตกหลุมรักหญิงสาวที่เป็นลูกสาวของผู้คุมที่มีชื่อว่าจูเลีย ซึ่งได้มาเยี่ยมเขาระหว่างที่ถูกคุมขัง ในคืนก่อนที่วาเลนไทน์จะสิ้นชีวิตโดยการถูกตัดศีรษะ เขาได้ส่งจดหมายฉบับสุดท้ายถึงจูเลียโดยลงท้ายว่า From you Valentine หลังจากนั้นศพของเขาได้ถูกเก็บไว้ที่โบสถ์พราซีเดส ณ กรุงโรม จูเลียได้ปลูกต้นอัลมัดหรืออัลมอนด์สีชมพู เอาไว้ใกล้หลุมศพของวาเลนตินัสผู้เป็นที่รักของเธอ โดยที่ทุกวันนี้ต้นอัลมัดสีชมพูได้เป็นตัวแทนแห่งรักนิรันดร์และมิตรภาพอันสวยงาม ถึงแม้ว่าเบื้องหลังความเป็นจริงของวาเลนไทน์จะเป็นตำนานที่มืดมัว แต่ก็ยังคงแสดงให้เห็นความรู้สึกสงสาร ความกล้าหาญและที่สำคัญที่สุด เป็นเครื่องหมายของความโรแมนติก จึงไม่น่าประหลาดใจเลยว่าในช่วงยุคกลาง วาเลนไทน์นับเป็นนักบุญที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในอังกฤษและฝรั่งเศส ต่อมานักบวชในนิกายโรมันคาทอลิกจึงเลือกให้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ เป็นวันเฉลิมฉลองเทศกาลวันแห่งความรัก และดูเหมือนว่ายังคงเป็นธรรมเนียมที่ชายหนุ่มจะเลือกหญิงสาวที่ตนเองพึงใจในวันวาเลนไทน์ สืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ วันวาเลนไทน์หรือ Valentine's Day ในแต่ละประเทศจะมีประเพณีหรือการปฏิบัติแตกต่างกันบ้าง แต่โดยรวมแล้วจะมีการเฉลิมฉลองและการแสดงถึงความรักที่มีระหว่างกัน ต่อมาเมื่อมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีทางด้านการพิมพ์ จึงมีการพิมพ์บัตรอวยพรแทนที่จดหมายที่เขียนด้วยลายมือ และปัจจุบันก็มีการส่งบัตรอวยพรทางออนไลน์ เพื่อแสดงถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อช่วยให้คนที่ต้องการแสดงความรักความห่วงใยถึงคนที่รักได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ประวัติวันวาเลนไทน์นี้เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบัน เท่าที่ผมได้ค้นหามานี้เป็นเพียงเรื่องหนึ่งในหลายๆเรื่องเท่านั้น แต่ไม่ว่าประวัติที่แท้จริงจะเป็นอย่างไรก็ตามในปัจจุบันนี้เราถือว่าวันวาเลนไทน์เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว ทุกๆคนสามารถส่งดอกไม้ขนมและการ์ดอวยพร เพื่อบอกรักให้แก่คนพิเศษของคุณ วันวาเลนไทน์เป็นวันที่เราส่งความรู้สึกดีๆให้แก่กัน และต่อไปนี้ผมก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ 20 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ เมื่อวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์หมุนเวียนมาอีกครั้ง หันไปทางไหนก็มีแต่คนรักกันแต่ถึงอย่างนั้น วันวาเลนไทน์ก็ควรจะเป็นวันดีๆ ที่มีแต่เรื่องดีๆใช่ไหมล่ะครับ ผมจึงขอนำเสนอ 20 เรื่องที่ควรจะรู้เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์เพื่อให้ทุกๆคนทำวันวาเลนไทน์ของเราให้เป็นวันวาเลนไทน์ที่มีคุณค่ามากกว่าวันที่เสียเงินซื้อของขวัญ หรือแสดงออกว่ารักกันแบบไม่รู้ความหมายที่แท้จริงของความรัก ว่าแล้วเราก็มาดูกันเลยครับ 1. วันวาเลนไทน์เกิดขึ้นเพื่อระลึกถึงนักบุญเซนต์วาเลนไทน์ที่รับโทษประหารในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 270 เพราะในยุคนั้นมีกฎหมายแปลกๆที่ว่าห้ามไม่ให้แต่งงานของพวกคริสเตียน แต่ทว่าเซนต์วาเลนไทน์ยังคงแอบจัดงานแต่งงานให้กับคู่รักชาวคริสเตียน จนถูกจับขังและรับโทษ โดยขณะที่ถูกคุมขังนั้น เขาก็ได้พบรักกับสาวตาบอดซึ่งเป็นลูกสาวของผู้คุม ด้วยความรักและคำอธิษฐานของเขา พระเจ้าได้ทรงโปรดให้ตาของสาวคนรักหายเป็นปกติ แต่เมื่อความนี้ล่วงรู้ถึงหูกษัตริย์ เซนต์วาเลนไทน์จึงถูกประหารชีวิตด้วยการตัดศีรษะ ต่อมาเมื่อคนทั่วไปทราบเรื่องราวจึงเกิดความประทับใจ และยึดถือเอาวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันแห่งความรักนั่นเองนะครับ 2 คนที่ฟ้าส่งมาให้รักเรามากที่สุดคือพ่อแม่ มันคือรักที่ไม่มีวันหมดอายุไม่มีเงื่อนไข เพราะต่อให้เราอ้วนน่าเกลียดพิการทำตัวงี่เง่ายังไง พ่อแม่ก็ยังรักและพร้อมที่จะเสียสละเพื่อเราอยู่เสมอ ดังนั้นวันวาเลนไทน์จึงอยากให้ทุกๆคนทำดีต่อพ่อแม่ให้มากๆนะครับ 3 คนไม่มีแฟนไม่ใช่คนอาภัพน่าสงสารในวันวาเลนไทน์เพราะว่าคนโสดก็มีความรักได้ และคนที่น่าสงสารที่สุดคือคนที่ไม่มีความรักในหัวใจต่างหาก อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่มีแฟนแต่แฟนห่วยแต่ชีวิตก็เหมือนถูกขังให้ทรมานไปวันๆ น่าสงสารกว่าคนโสดเป็นไหนๆ 4 จากการสำรวจพบว่าในวัยเรียนเด็กคอซอง คนที่ให้ของขวัญบอกรักกันมากที่สุดในวันวาเลนไทน์ไม่ใช่คู่รัก แต่เป็นเพื่อนดังนั้นอย่าเครียดไปเลย ที่ถึงแม้ว่ายังไม่มีแฟนมาควงแขนอวดใครในวันวาเลนไทน์เพราะยังไงเราก็ยังมีเพื่อนมากมายที่มอบความรักต่อกันอยู่เสมอ 5 กุหลาบราคาแพงไม่ได้แสดงว่าเขารักเรามากจริงๆ ดังนั้นอย่าไปเชื่อคำพูดของใครว่ารักเรามาก เพียงเพราะเขาให้กุหลาบราคาแพงหูฉี่เรื่องแบบนี้อยู่ที่ใจล้วนๆ 6 ครูที่ปรึกษาหลายท่านร้องไห้ด้วยความซาบซึ้ง เมื่อลูกศิษย์ประจำห้องมอบดอกกุหลาบวันวาเลนไทน์ให้ท่านคนละดอก ลองวางแผนเซอร์ไพรส์คุณครูในวันวาเลนไทน์กันดูไหมครับ ให้เพื่อนๆเอาดอกไม้ไปไหว้ครูพร้อมๆกันผมเชื่อว่าจะได้เห็นน้ำตาของคุณครูร่วงเพราะซาบซึ้งแน่นอนครับ 7 เมื่อทุกคนมองไปรอบๆตัวจะพบสิ่งมีชีวิต ทุกคนลองเป็นผู้ให้ความรักแก่พวกเขา มีเมตตาแก่พวกเขา แล้วทุกคนจะเต็มอิ่มไปด้วยความรักในหัวใจ 8 คนที่ได้ดอกกุหลาบมากที่สุดไม่ได้หมายความว่ามีความรักน่าอิจฉาที่สุด ตรงกันข้ามคนที่ไม่ได้ของขวัญในวันวาเลนไทน์สักชิ้น อาจจะมีความรักที่น่าอิจฉาที่สุดเลยก็เป็นได้ 9 ของขวัญในวันวาเลนไทน์ที่มีค่าที่สุดอาจลงทุนน้อยที่สุด เช่นการ์ดที่ตั้งใจทำด้วยมือ ดาวกระดาษที่พับกันเป็นเดือนๆ หรือของราคาถูกๆที่ตั้งใจหาซื้อมาด้วยใจ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าตีค่าความรักของใครด้วยราคาของขวัญที่เขาให้ เราดูที่การกระทำดีกว่านะครับ เพราะการกระทำยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว 10 เดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรัก แต่กลับเป็นเดือนที่มีวันน้อยที่สุดของปี นั่นมันบอกให้เรารู้ว่าความรักจะสั้นหรือยาวไม่ได้ขึ้นอยู่กับวันเวลาที่คบกันมา แต่อยู่ที่การทำทุกนาทีให้มีค่าร่วมกัน 11 วันวาเลนไทน์ไม่ใช่วันเสียตัวแห่งชาติ เรื่องนี้สำคัญมากๆเพราะกลายเป็นแฟชั่นแปลกๆ ไปแล้วว่าวาเลนไทน์โรงแรมม่านรูดจะต้องเต็ม มันไม่ work เลยเพราะที่สุดแล้ว คนที่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังก็คือเราคนเดียวเท่านั้น การมีอะไรกันไม่ได้บ่งบอกว่ารักกันเสมอไป ควรที่จะมีเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น 12 วันวาเลนไทน์ถึงแม้จะตื่นเต้นยังไงก็ยังคงต้องเรียนหนังสือ ไม่ใช่เอาแต่เหม่อมองรอคอยใครมาให้ดอกไม้ หรือว่าร่าเริงโดดเรียนไปเที่ยวซะงั้น ในบางคนพอถึงวันวาเลนไทน์ก็สติแตก เอาแต่วางแผนว่าจะเซอร์ไพรส์แฟนยังไง ทำอะไรบ้างสรุปว่าสอบตกเพราะไร้สติ 13 คนโสดก็มีวาเลนไทน์ที่อบอุ่นแค่เพียงรักตัวเอง ขอให้จำไว้เลยว่าแค่เพียงเราใช้วันวาเลนไทน์เป็นวันที่เราดูแลสุขภาพร่างกายและมอบความรักให้ตัวเอง เราก็จะกลายเป็นคนที่น่าอิจฉาที่สุดไปโดยปริยาย 14 อย่าเสียเงินไปซื้อดอกไม้หรือตุ๊กตามาเดินถือ เพียงเพราะว่ากลัวขายหน้าที่ยังไม่มีใครให้ของขวัญในวันวาเลนไทน์ มันเป็นอะไรที่ไร้สาระเอามากๆ เพราะการเดินมือเปล่าในวันวาเลนไทน์ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยสักนิด ถ้าใครรวยขนาดเอาเงินไปซื้อตุ๊กตาหรือดอกไม้มาถือเล่นในวันวาเลนไทน์ ผมคิดว่าเอาเงินไปบริจาคให้เด็กยากจนจะดีกว่านะครับ 15 ถ้าอยากให้ของขวัญวันวาเลนไทน์อยู่นานๆ ต้นไม้ในกระถางก็น่ารักดี ดีกว่าดอกไม้ราคาแพงหูฉี่แต่ 3 วันเน่า ลองไปหาซื้อไม้ใบหรือไม้ดอกสวยๆ เอามามอบให้กัน ราคาถูกกว่าแถมอยู่ได้นานกว่าด้วย อีกอย่างก็คือมันมีความหมายเป็นนัยว่า รักของเราจะมั่นคงยาวนาน เหมือนต้นไม้ที่เติบโตและไม่เหี่ยวเฉา ถ้าคอยใส่ใจดูแลมันเป็นอย่างดี เหมือนคนทั้งคู่ที่คอยใส่ใจดูแลซึ่งกันและกัน 16 ผู้ชาย 55% มองว่าการให้ดอกไม้ในวันวาเลนไทน์เป็นเรื่องไร้สาระ เพราะในบางคนถือว่าการให้ดอกไม้ผู้หญิงเป็นเรื่องเฉม ถ้าจะเซอร์ไพรส์ผู้หญิงในวันวาเลนไทน์ เพราะความรักผู้ชาย 55% จะไม่ได้โฟกัสตรงจุดนั้น 17 สิ่งที่ทำให้ผู้ชายซึ้งใจและรักมากขึ้นคือความเข้าใจ ไม่ใช่ของขวัญวันวาเลนไทน์ราคาแพง เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเลยที่จะต้องอดข้าวอดน้ำเพื่อซื้อของราคาแพงเกินตัวของเขา เพราะถ้าเขารักเราจริงเขาคงไม่สบายใจที่เห็นเราต้องทรมานตัวเองแบบนั้นหรอกนะครับ ความเข้าใจในตัวของเขาและอยู่กับเขาโดยสร้างความสุขให้กันและกันในทุกๆวันสำคัญที่สุด 18 โลกของเราก็อยากได้ของขวัญวาเลนไทน์ ลองหันมารักโลกทำสิ่งดีๆให้กับโลกของเรากันดูไหมครับ เช่นการปลูกต้นไม้สัญญากับตัวเองว่าจะลดการใช้ถุงพลาสติก ประหยัดไฟประหยัดน้ำแล้วก็อื่นๆ ผมคิดว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ 19 ความสำคัญของการมีแฟนไม่ใช่อยู่ที่มีคนเดินด้วยในวันวาเลนไทน์เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดโง่ๆแค่ว่าอยากมีแฟนเพราะอยากมีคนมาเดินข้างๆ ในวันวาเลนไทน์จนต้องรีบควานหาใครก็ได้มาเคียงคู่ เพียงเพราะวอนอยากมีแฟนใจจะขาด แบบนั้นมันเสี่ยงจะเจอรักคุดหรือรักสุดแย่ได้ 20 เราสามารถที่จะมีวันวาเลนไทน์ได้ทุกวัน แค่เพียงทำทุกวันให้เป็นวันแห่งความรัก ดูแลกันและกันทุกวันใส่ใจกันและกันทุกวัน และทุกคนจะพบว่าวันไหนๆโลกก็เป็นสีชมพูได้ แค่เพียงยังมีกันและกันอยู่เสมอ ทำไมวันวาเลนไทน์ถึงต้องให้ช็อกโกแลต สงสัยกันไหมครับว่าของขวัญที่มอบให้กันในวันวาเลนไทน์ นอกจากดอกกุหลาบแล้วทำไมถึงนิยมมอบช็อกโกแลตให้กัน ว่ากันว่าในยุคโรมันที่นักบุญวาเลนไทน์ได้เสียชีวิตนั้น ช็อกโกแลตยังเป็นสิ่งของหายาก จึงเป็นสิ่งที่มีค่าที่คนรักมอบแทนใจให้กันและกัน จึงนิยมที่จะส่งไปพร้อมการ์ดและดอกไม้ ซึ่งถือว่าเป็นความหมายของความรักตั้งแต่ไหนแต่ใดแล้วก็ได้ และรวมไปถึงที่ช็อกโกแลตเคยเป็นสัญญาของเสรีภาพ มิตรภาพและสันติภาพ ในช่วงที่สงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงด้วยก็ได้ หรืออาจรวมไปถึงการที่ช็อกโกแลตนั้น สามารถช่วยกระตุ้นอารมณ์รักได้ด้วย เพราะมีเรื่องเล่าค้านกันว่า นายมองเตซูมา นักรบผู้พิชิตแห่งสเปน มักที่จะดื่มช็อกโกแลตเป็นประจำเสมอ ก่อนไปหาเหล่าสาวๆในฮาเร็มของเขานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อช่วยกระตุ้นอารมณ์รักนะครับ นอกจากช็อกโกแลตจะเป็นสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพและมิตรภาพแล้ว ช็อกโกแลตยังมีประโยชน์อีกมากมายเลยล่ะครับ แล้วเจ้าช็อกโกแลตนี้มันจะมีประโยชน์อะไรสำหรับท่านชายบ้างนั้น ทำไมมองเตซูมานักรบผู้พิชิตแห่งสเปน เลือกที่จะดื่มมันเป็นประจำก่อนที่จะไปฮาเร็มหาสาวๆ อันนี้ผมก็ขอเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวันวาเลนไทน์แล้ว อีกอย่างก็คือเดี๋ยวมันจะออกนอกเส้นเรื่องหลักมากเกินไป อย่างไรก็ตามถ้าใครอยากจะรู้ว่าเจ้าช็อกโกแลตมันมีประโยชน์อะไร แล้วทำไมมันถึงช่วยกระตุ้นอารมณ์รักได้ ก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆ เดี๋ยวผมจะไปรวบรวมข้อมูลมา เสิร์ฟให้ทุกท่านได้รับชมถึงหน้าจอ และทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวันวาเลนไทน์ คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นกันไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็จะฝากให้ทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราเสียงปักษา และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ